สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้พี่ภูมิมีเรื่อง ดีๆนะครับเกี่ยวกับ story ของการเป็นฮีโร่มาเล่าให้ฟังครับ พี่ภูมิเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยดูหนังเกี่ยวกับพวกซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมเส้นเรื่องของเขาส่วนใหญ่ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเริ่มต้นแล้วก็เจออุปสรรค แล้วก็ไปเจออาจารย์แล้วก็ไปสามารถชนะอุปสรรคอันนั้นได้ก่อนแล้วถึงจะ จบอย่างยิ่งใหญ่ถูกไหมครับ ถามหน่อยถ้าหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องไหนเนี่ยที่เข้าไปดูแล้วแบบมันราบเรียบราบรื่น คือเก่งทุกอย่างเอาชนะทุกอย่างไม่มีอุปสรรคอะไรเลยแบบมันลื่นไปหมดแบบมันง่ายไปหมดมัน perfect ไปหมด ถามว่าจะมีคนอยากดูไหมครับ ตอนขึ้นแบบ intro ของหนังมาเนี่ยไม่มีฉากรันทดใจไม่มีอะไรบีบคั้นไม่มีอะไรให้ลุ้นไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลยมันก็ดูน่าจะไม่น่าสนใจถูกไหม น่าจะเป็นหนังที่คนน่าจะไม่ใส่ใจครับลองดูหนังเรื่อง Alexander the Great นะครับเรื่อง Thor นะครับเรื่อง Iron Man นะครับ เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น Avenger ที่เราดูเนี่ย กัปตันก่อนจะแปลงร่างนะเป็น กัปตันอเมริกาก็เป็นคนตัวเล็กๆนะครับมีปัญหาสุขภาพแต่มีฝันใหญ่ อยากเป็น ทหารนะครับก็อาสาเข้าไปอยู่ในหน่วยของเขานะครับแม้กระทั่งตัวไอรอนแมนเองถูกจับตัวไปทำให้รู้แล้วปัญหาของเขาที่ทำค้าอาวุธมันเกิดขึ้นอะไรกลับมาเปลี่ยนตัวเองนะครับ เอาชนะอุปสรรคตัวเองหรือแม้กระทั่งเรื่องของ เทพทอซึ่งเป็นเทพนะจริงๆก็คือเทพแล้วนะแต่เขาก็ยังถูก ด้วยความอาหังการของตัวเองทำให้ตัวเองถูกตกจาก เมืองที่ตัวเองอยู่นะครับลงมาอยู่ในโลกเพื่อที่จะรับบททดสอบและกลับมาเป็นกษัตริย์อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่อุ้มแค่อยากจะบอกว่าชีวิตทุกคนก็ไม่ต่างกับซูเปอร์ฮีโร่ ทุกคนมีความเป็นฮีโร่ในตัวเองนะครับแล้วทุกคนต้องผ่านด่าน อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดนะครับว่าไอ้ด่านที่เราเจออยู่ทุกวันนี้ มันคือด่านแค่ด่านด่านหนึ่ง ที่จะมาสร้างตำนานให้เราถูกไหม มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าวันหนึ่งเราจะเล่าเรื่องให้ลูกให้หลานให้เพื่อนฟังโดยที่ชีวิตเรามันไม่มี story เลย มันน่าจะไม่สนุกถูกไหมเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนบทที่เราเห็นอยู่นะครับว่ามันก็แค่หนึ่งเรื่องที่จะเฮ้ยเรื่องมันๆเรื่องนี้แหละว่าที่เราเจออยู่ปัญหานี้แหละมันๆเรื่องนึงที่เราจะข้ามไปและเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องนี้นะครับ ไปเป็นตำนานของเราไปสร้างนะครับไปสร้างเป็นตัวตนไปสร้างเป็นสตอรี่ให้พูดถึงให้เพื่อนๆพูดถึงให้กับ คนที่เขามาฟังเราอย่างมีความสุขนะเพราะฉะนั้น อยากจะเอาหยิบยกเรื่องนี้ซึ่งเป็นมุมมองที่ภูมิมองเสมอนะครับเมื่อเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าปัญหาใหญ่แค่ไหนก็ตามพี่ภูมิไม่เคยมองว่ามันคือปัญหาพี่ภูมิมองว่ามันคือ challenge มองว่ามันคือสิ่งหนึ่งนะ ที่จะเราเอาเนี่ยจะเอาประสบการณ์ไปเล่าต่อ ไปถ่ายทอดต่อได้นะครับซึ่งทำให้เรามีแรงเหวี่ยงมีแรงพลังที่ดีที่จะผ่านไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้สั้นๆนะครับก็อยากให้ทุกคนมองทุกอย่างคือในเมื่อเราเลือกเส้นทางนี้เราจะเป็นฮีโร่นะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม คุณคือ Hero ในชีวิตของคุณและคุณจะเป็นคนสร้างตำนานชีวิตคุณเองเพราะฉะนั้นวันนี้เจออุปสรรคมันก็แค่หนึ่งด่าน ที่จะเป็นเรื่องเล่าของคุณนะครับสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับการแชร์ให้ก็เป็นการ สร้างเขาเรียกว่าสร้างความรู้ส่งต่อกันนะครับแล้วคุณจะกลับมาใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ